สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมสาธิตสงวนศักดิ์พัฒน์นะครับ จาก อี อาร์ เอ Property Network ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานี MRT นะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีวงสว่างครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมคอนโดห้องหนึ่งนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลจากสถานีนี้นะครับ เพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ จะอยู่ที่ไหน เดี๋ยวตามผมไปชมกันครับ และสำหรับโครงการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการ Centric Scene Ratchavipha ครับ โครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่บนถนนรัชดาภิเษกนะครับ ระหว่างสี่แยกประชานุกูลกับสี่แยกวงสว่างครับ
และในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมภูมิใจจะขอนำเสนอคอนโดหนึ่งโครงการนะครับ นั่นก็คือโครงการ Centric Scene Ratchavipha ครับ ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนถนนรัชดาภิเษกครับ อยู่ระหว่างสี่แยกประชานุกูลกับสี่แยกวงสว่าง ทางด้านซ้ายคุณผู้ชมจะเห็นสี่แยกประชานุกูลครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นสี่แยกวงสว่าง ซึ่งตัวโครงการนั้นจะอยู่ห่างจากสถานี MRT วงสว่างเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ Centric Scene Ratchavipha เป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise มีความสูง ยี่สิบเอ็ด ชั้น บนเนื้อที่ประมาณ หก ไร่เศษ สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสิบ เจ้าของโครงการคือบริษัท เอส ซี Asset ครับได้ทราบข้อมูลโครงการไปเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมห้องจริงกันครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ห้องนี้แล้วนะครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งห้องที่ดีมากๆครับ เพราะว่าเราอยู่บนชั้นที่ สิบแปด ของตึก A ครับ และเป็นตำแหน่งห้องมุมด้วยครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยของห้องนี้นะครับ จะมีขนาดทั้งหมด เจ็ดสิบจุดสี่ ตารางเมตรครับ ได้เป็น สอง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำครับ และตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเข้ามาดูบริเวณห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อนครับ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งห้องมุม ซึ่งเราจะได้หน้าต่างทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหัวนอนนะครับ และในห้องนี้เนี่ยก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะแต่งหน้าให้นะครับ ซึ่งเป็นชุด built-in มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องด้วยครับ และเดี๋ยวต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในห้องนอนห้องที่สองด้วยกันนะครับ เชิญครับ และตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเข้ามาชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องตรงนี้นะครับ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นี่ก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ชุดโต๊ะเครื่องแต่งหน้าที่เป็นชุด built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะครับ แต่ว่าในห้องนอนห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ จะต้องใช้ห้องน้ำบริเวณด้านนอก ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางของห้องนี้ครับ ห้องนี้จะมีหน้าต่างด้านข้างอยู่หนึ่งด้านนะครับ ซึ่งในขณะที่เรานอนอยู่ในห้องนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ take view รถไฟฟ้า แล้วก็ take view เมืองแบบพาโนรามาได้เลยครับ ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีการแบ่งกั้นในส่วนเปียกและส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแบ่งเป็นตู้อาบน้ำไว้ให้ ซึ่งจะมีกระจกบานสไลด์ให้เรียบร้อยแล้ว และบริเวณด้านข้างก็จะมีอ่างล้างหน้า ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์แนวยาว แล้วก็กระจกบานใหญ่ไว้ให้แบบนี้เลยครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาชมในบริเวณที่เป็นห้องครัวของยูนิตนี้กันนะครับผมเชื่อมากๆครับว่าคุณแม่บ้านหลายๆท่านจะต้องชอบห้องครัวตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าในส่วนที่เป็นห้องครัวเนี่ยเขามีการปิดกั้นแบ่งโซนไว้ให้เรียบร้อยเลยระหว่างพื้นที่ทำครัวกับพื้นที่พักอาศัยด้านใน ในบริเวณครัวก็จะมีการทำเป็นเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีซิงค์ล้างจานให้มีเตาไฟฟ้าแล้วก็มีเครื่องดูดควันให้ด้วยครับ ซึ่งในบริเวณห้องครัวก็จะมีการทำหน้าต่างไว้ให้สองด้านเลยครับในระหว่างที่คุณแม่บ้านทำอาหารไปประกอบอาหารไปก็จะสามารถชมวิวไปด้วยพร้อมๆกันครับ ในความพิเศษของยูนิตนี้นะครับนอกจากจะได้สองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วยูนิตนี้เนี่ยยังมีการแบ่งกั้นพื้นที่เอาไว้ให้ใช้สำหรับเป็นห้องทำงานหรือใช้เป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะชมวิวเมืองได้แบบพาโนรามาเลยเช่นกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับยูนิตนี้ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมกับ หนึ่ง ห้องทำงาน เนื้อที่ เจ็ดสิบจุดสี่ ตารางเมตร และเป็นตำแหน่งห้องมุมของอาคาร A บนชั้นที่ สิบแปด ด้วยครับ
ได้ชมตัวห้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้กันบ้างนะครับในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะครับเขาจัดเอาไว้ให้บนบริเวณของชั้นที่สี่นะครับซึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถึงสองสระด้วยกันนะครับจะอยู่บริเวณของตึก A สระหนึ่งแล้วก็ตึก B สระหนึ่งนะครับในรูปแบบของสระว่ายน้ำก็จะทำเอาไว้ให้เป็นสองรูปแบบนะครับเป็นสระว่ายน้ำขนาดสี่เหลี่ยมแบบมาตรฐานหนึ่งสระแล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบโค้งๆแบบนี้อีกหนึ่งสระนะครับนอกจากสองสระนี้แล้วเนี่ยเขายังทำสระว่ายน้ำขนาดเล็กๆแบบตื้นๆเอาไว้ให้เด็กน้อยคอยเล่นน้ำกันได้อีกหนึ่งสระด้วยกันนะครับและในส่วนของคนที่รักสุขภาพชอบออกกำลังกายก็จะมีในส่วนที่เป็นห้องฟิตเนสที่จัดเอาไว้ให้อีกห้องหนึ่งด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศของโครงการสวยๆพร้อมกับได้รับชมภาพบรรยากาศภายในห้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Centric Scene Ratchavipha ครับถ้าหากคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องห้องนี้นะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้โดยตรงตาม contact ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับอยากจะให้คุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามเป็นเพื่อนกับผมไว้ก่อนนะครับเผื่อในครั้งต่อไปผมมีทรัพย์สวยๆที่ไหนต้องการจะนำเสนอคุณผู้ชมจะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครเลยครับ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ